เวลายิ่งเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต้องนั่งรถไปไหนนานๆเนี่ยแป๊บเดียวเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเข้าห้องน้ำจนคนที่ไปด้วยเนี่ยถามเราว่าเอ๊ะทำไมเข้าห้องน้ำบ่อยจังนะคะเราก็เริ่มสังเกตตัวเองอาการแบบนี้ก็เป็นมานานแล้วนะคะตอนแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องปกตินะมีโอกาสไปตรวจนะก็พบว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะก็คือจะมีอาการหน่วงท้องเข้าห้องน้ำกลางคืนคืนละ 4-5 ครั้งแล้วเวลาที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดหรือเวลาที่เราดื่มน้ำเข้าไปนะก็ต้องแวะห้องน้ำบ่อยๆบ่อยๆนะมีอาการหน่วงท้องและปวดหลังนะเพื่อนมาแนะนำให้ทานสมุนไพรนะคะที่ตั้งอยู่ตรงนี้แหละเราก็เอ๊ะจะจริงหรือเปล่าแต่เราก็เป็นคนที่รักสุขภาพและดูแลสุขภาพก็ลองทานดูนะทานไป1อาทิตย์เนี่ยเริ่มมาสังเกตตัวเองเอ๊ะอาการที่เข้าห้องน้ำบ่อยคืนหนึ่ง 4-5 ครั้งเนี่ยมันลดน้อยลงเราก็เลยเอ๊ะจริงหรือเปล่าก็ต้องทานต่อเนื่องมาประมาณสัก1เดือนนะแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการตัวเองดูอาการที่เราเข้าห้องน้ำบ่อยเนี่ยคืนละ 4-5 ครั้งแล้วลดลงเหลือครั้ง2ครั้งนะคะแล้วก็อาการที่กั้นปัสสาวะไม่อยู่เหลือการปวดหน่วงท้องเนี่ยมันดีขึ้นเลยนะเราก็เลยทานอีก1เดือนนะคะก็เช้าซองเย็นซองเช้าซองเย็นซองนี่แหละปรากฏว่าอาการที่เราเห็นชัดเจนมากๆเลยนะอาการหน่วงท้องเนี่ยไม่มีแล้วนะคะแล้วเวลาที่เราขับรถไปต่างจังหวัดหรือขับรถไปทำงานเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยเราลุกประมาณครั้งเดียวไม่เกิน2ครั้งนะคะทำให้นอนหลับพักผ่อนเต็มที่นะแล้วก็เราก็มีความรู้สึกแบบว่าทำงานก็กระปี้กระเป๋าด้วยนะคะ